สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับกับฟุตบอลสายแข็ง สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับมีเหตุการณ์พลิกล็อกเกิดขึ้นครับเมื่อเต็งหนึ่งของรายการศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกครับอย่างบาร์ซ่าครับซ่าไม่ออกกับทางแฟรงก์เฟิร์ตครับที่เจอของดีของทางแฟรงก์เฟิร์ตครับบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนาได้ถึงถิ่นแคมป์นูนะครับ สามประตูต่อสองนะครับแล้วต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเล่นได้ดีมากๆครับ การเล่นเกมรับนะครับที่ไม่สามารถทำให้บาร์เซโลนานั้นเจาะได้ตรงกลางครับ ทำได้เพียงแค่ใช้ตัวริมเส้นนั้นเจาะได้เพียงแค่ด้านข้างครับและก็ไม่สามารถเจาะแฟรงก์เฟิร์ตได้แบบจริงๆจังๆครับรวมถึงการโต้กลับที่ทางแฟรงก์เฟิร์ตนี่ทำได้ค่อนข้างดีครับในการตัดบอลและก็สามารถเล่นเกมรุกสวนกลับได้อย่างรวดเร็วครับที่ใช้ความสามารถการทำเกมร่วมกันระหว่างตรงกลางอย่างผู้เล่นอย่างญี่ปุ่นของกามาดะแล้วก็มีวิงแบ็กขวาซ้ายครับมีคอตติดตัวเก่าของแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ทางคนัฟครับตัวดาวรุ่งที่เล่นได้ดีมากๆครับทางริมเส้นครับทำให้แฟรงก์เฟิร์ตนั้น สามารถล้มบาร์เซโลนาครับเต็งหนึ่งของรายการนั้นตกรอบไปอย่าง น่าเสียดายครับก็ต้องบอกว่าบาร์ซ่ายังดีไม่พอนะครับก็ในฤดูกาลหน้าอาจจะต้องไปปรับทีมให้ดีกว่านี้ครับเนื่องจากว่าบาร์เซโลนาน่าจะได้เข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าค่อนข้างแน่ครับดังนั้นรายการนี้ก็ไม่ได้แชมป์ไปนะครับสำหรับบาร์ซ่านะครับแฟรงก์เฟิร์ตถือว่าขึ้นมาเป็นตัวเต็งนะครับโดยจะเข้าไปพบนะครับกับทีมดังอังกฤษทีมนึงครับที่ฟอร์มร้อนแรงมากในรายการนี้อย่างเวสต์แฮมนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะโอลิมปิกลียงได้ถึงที่บ้านครับถือถือได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่เล่นได้ดีมากครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับนะครับก็ถามว่าทำให้ในรายการนี้ ถือว่าเป็นทีมอังกฤษที่ได้ลุ้นทีเดียวครับแล้วก็ต้องเข้าไปวัดกับทางแฟรงก์เฟิร์ตในรอบรองชนะเลิศครับก็ ในส่วนของท็อปเองก็จะเอาใจช่วยในส่วนของเวสต์แฮมนะครับเนื่องจากว่าในปีนี้ต้องเห็นในบอลยุโรปเนี่ยถือได้ว่าเป็นปีทองของฟุตบอลอังกฤษเลยครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับที่มีทีมอังกฤษเข้ารอบถึงรอบรองเนี่ย ได้ อ่าแล้วก็มียูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับได้ถึงสี่ทีมนะครับในการเข้าไปเล่นรอบรองในฟุตบอลยุโรปครับซึ่งถ้าเข้าสู่รอบชิงอาจจะเป็นไปได้ที่ทีมจากอังกฤษอาจจะรวบแชมป์ทั้งหมดนะครับในบอลยุโรปก็เป็นไปได้นะครับส่วนอีกคู่นึงครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางกลาสโกว์เรนเจอร์ครับที่แกร่งในบ้านครับที่สามารถพลิกมาเอาชนะในส่วนของบาก้านะครับที่ชื่อชั้นอาจจะดีกว่าในฟุตบอลยุโรปครับแต่เมื่อเล่นในบ้านครับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับที่ขึ้นชื่อลือชาในการเล่นในบ้านในส่วนของสกอตแลนด์ครับก็สามารถใช้ความแข็งแกร่งครับเอาชนะบาก้าเข้ามาได้ครับจะพบกับในส่วนของไลป์ซิกครับตัวแทนจากเยอรมนีอีกทีมนึงครับ ซึ่งต้องบอกว่าไลป์ซิกเนี่ยทำผลงานได้ดีในการบุกไปอัดอัตตาลันตานะครับได้ถึงถิ่นครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เอ็นคูคูครับ ดาวรุ่งครับก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วครับถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงมากๆครับเมื่อยิงไปถึงสองประตูในนัดนี้นะครับและก็เป็นเป้าหมายของทีมดังๆในยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดังนั้นสองคู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูอย่างยิ่งในรอบรองชนะเลิศนะครับน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับในศึก ยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับก็ต้องมาคอยติดตามกันว่าใครครับจะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกนี้นะฮะได้นะครับตอนนี้ตัวเต็งก็ถือได้ว่าค่อนข้างขี่กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตเวสต์แฮมและก็ไลป์ซิกนะครับก็ค่อนข้างสูสีกันครับ ก็โดยสรุปแล้วถือว่าเมื่อคืนบาร์ซ่าพลิกล็อกมากๆครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรนเจอร์ที่ค่อนข้างพลิกเข้ามานะครับ แต่เวสต์แฮมกับไลป์ซิกเนี่ยค่อนข้างมาตามผลครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นการสรุปศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกครับ ส่วน ในคลิปถัดไปครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสี่ทีมที่เข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกครับลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับพูดคุยกันครับว่าเพื่อนๆนั้นมีทัศนคติอย่างไรครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในฟุตบอลสายแข็งกับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ